ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงได้ทันหรือเปล่ากังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่า ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม ยามคับขันเวลาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้รู้ว่าใครห่วงใยฉันอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้พลิงลาซิสตารับหน้าที่เป็นเหยี่ยวข่าว <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนเบญจสิรินะคะ ในงานปั้นข้าว EM Ball ของพี่วูดดี้ดูค่ะขมักเขม้นเลยเรามาดูทำอะไรกันบ้าง ดูนี่ค่ะ สาวคนนี้นะคะ โบส้มมาเลยค่ะทำอะไรอยู่คะ
นี่เราเอาเอ่อ อยู่ในขั้นการ
อ่อม
อ้อมอิสลาอัลยา
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวปั้นพะแนงนะ ไม่ใช่อ่อม
เออนี่นะคะ เป็นขั้นตอนการ packaging
แพ็กเกจจิ้ง
packaging นะคะ เราก็นำข้าวที่เขาทอดมาแล้ว แล้วก็ทำให้มันเย็นแล้วเนี่ยนะคะ มาใส่
ในอุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเท่านั้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เอามาแพ็คใส่ใส่ถุงนะคะ เตรียมส่งไปที่วัดเลยค่ะ
นี่เราแบ่งหน้าที่กันจริงจัง นี่นะทิวนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ นัททิวนะคะนัททิวทำอะไร
ทิวมีหน้าที่เอางี้แทนที่จะอธิบายผมจะทำให้ดูเลยดีกว่ามันยากนิดนึงนะครับ
แล้วที่นั่งกิน
เสร็จแล้วครับ
ยากเชียว
ถึงขั้นต้องใส่มือ มือกาวเหมือนแบบเป็นหมออะไรอย่างนี้นะ นี่นี่ค่ะ ฝั่ง
ผม
อืม จ้า เออแล้วดูนี่ดูนี่
จริงอ่ะแย่อะ
ฝั่งนี้มีการแบบว่าแบ่งหน้าที่ พิงจะเป็นแผนกแบบ
อันนี้ก็ ยากเหมือนกันนะคะ
ยากมากนะคะ ยากจริง ๆ เป็นแผนกที่ต้องใช้ความเสียสละ เป็นแผนก ตัดก็เทปเพื่อให้เพื่อนๆทำอะไร
แปะได้ง่ายขึ้นค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เสร็จหนึ่งค่ะหนึ่งลูก
มาน้องจอยมา
หวังว่านะคะ ผู้ประสบภัยที่ได้ทานจากมือของพวกเรานี่จะต้องอิ่มบุญไหนดูแอนค่ะ โอ้โห ดูแหวนค่ะ ดูแหวน
ขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเพราะว่าต้องใช้ใจ เราจะต้องส่งไปถึงเขา
เดี๋ยวใช้แค่ใจใช่ไหมแหวนต้องใช้ไหม
ใช้แค่ใจ ไม่ใช้
เล็บสีต้องใช้ไหม
และเอามาทำไม
<laughs>
ไม่ใช่ ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือสกอตเทปและแปะลงไปพระเจ้าช่วยยากจริง
เออ
เหมือนว่าเราจะอธิบายไปแล้วนะคะ แต่มันไกลกันไปนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าวันนี้ทุกคนมาช่วยด้วยใจจริง ๆ ค่ะ เยอะมาก เห็นไหมคะ ที่สำคัญต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้เราขึ้นไปร้องเพลงนะคะ ให้กับทุกคนที่ทำอยู่ แล้วก็ช่วยให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วย แต่ที่สำคัญถ้าดูจะเห็นว่ามันมีข้อความนะคะ ที่ให้กำลังใจอยู่ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าแก้มากลบคำว่าไม้เอกหน่อยนะ <laughs> ค่ะ ก็ยังไงใครที่ติดตาม True เอ เอฟ อยู่ก็ติดตามได้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้พวกเราก็ไปร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อน้ำท่วมมากมายเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครับ
ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ จอย AF8 นะคะ ก็วันนี้จอยก็มาช่วย ทอดแล้วก็ช่วยแพ็คเอ่อ EM Ball นะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเอ่อลูกที่สามารถทำให้ น้ำหายเน่านะคะ ที่เป็นสามารถกินได้ทำมาจากเอ่อข้าวข้าวเป็นข้าวปั้นนะคะ เป็นรสข้าวแกง อันนี้ลองชิมแล้วว่าอร่อยมาก แล้วก็ไปมอบให้เก้าวัดด้วย เป็นเอ่อการทำบุญให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ทั้งเอ่อมีประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยนี้คือ ครบห้าหมู่จริงๆ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานคือเนี้ยเจ๋งมากจริงๆอ่าตอนนี้ที่บ้านนะคะก็ ในซอยบ้านจอยเนี่ยเตี้ยก็เลยยังยังท่วมอยู่ แต่ว่าก็ลดลงมาเรื่อยๆแล้วค่ะทุกวัน ส่วนที่ร้านนะคะ ก็เปิดแล้วค่ะ ก็น้ำลดไปหลายวันแล้วเหมือนกันเปิดหลายวันแล้วค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ที่เออสำหรับคนที่ที่บ้านยังน้ำไม่ลดนะคะ ก็ขอให้สู้ๆเอออาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าอีกไม่นานก็น่าจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็สำหรับเอ่อคนที่น้ำลดแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทำความสะอาดบ้านนะคะสู้ๆค่ะ
เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและความหวังภาพเหตุการณ์ร้ายๆที่เราเห็นอยู่ทุกวัน น้ำจะสูงแค่ไหน แต่ใจเราสูงกว่าลำบากลำบนอดทนและรอการกลับมากำลังใจที่เราพยายามจะมอบให้กัน สิ่งดีๆที่เราพยายามจะให้กันทุกวัน เธอลำบากฉันเข้าใจฉันก็โดนเหมือนกัน เราจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือของเราอีกครั้ง
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้